ครับเพื่อนๆมาพบกับผมแล้วนะครับ ผมโต้งอัครนัฐนะครับ วันนี้ก็ได้นำเหรียญหายากอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็คือเหรียญของหลวงพ่อทองวัดเขากบนะครับ หรือวัดวรนาถบรรพตนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยท่านก็เป็นหนึ่งใน 10 สุดยอดเกจิอาจารย์นะครับ ที่ได้รับ นิมนต์นะครับ ไปร่วมงาน ที่ทดสอบวิทยาคมและพลังจิตของพระเกจิอาจารย์นะครับ ณ บริเวณวัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมนะครับ จริงๆในงานนี้นะครับ ปี 2452 ก็จะมีหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว หลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเฒ่า หลวงพ่อกลั่นครับ วัดพญาติการาม หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกครับ แล้วก็หลวงพ่อทองวัดเขากบ นะครับ หลวงพ่อปานวัดคลองด่าน หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว และหลวงพ่อจรวัดดอนรวบนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น ประวัติคร่าวๆนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ เป็นหูเชื่อมนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูธรรมชาติของเหรียญกันเลยนะครับ เหรียญจะแกะเป็นแบบลักษณะเป็นนูนต่ำนะครับ นะครับ นี่เป็นนูนต่ำนะครับ แต่ว่ามีความคมชัดนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ แต่เพื่อนๆดูนะครับ แต่ก็ยังมีรายละเอียดมีมิตินะครับ เห็นไหมฮะ หูนะครับ ค่อนข้างจะลึกนะครับ นี่ แล้วก็ในตานะครับ ก็เป็นมีจุดๆๆอยู่นะครับ นะฮะ ข้างจมูกนะครับ ร่องปากมีความคมชัดมากๆนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ สังกตินะครับ คมชัดได้มิตินะครับ แล้วก็เห็นไหมฮะ ตัวหนังสือ เป็นแท่งเลยครับ หลวงพ่อวัดกบ นะครับ นี่ นะฮะ เป็นแท่งเลยหนังสือ ตัวหนังสือ นี่ไหมฮะ เพื่อนๆสังเกตนะครับว่าด้านข้างเนี่ย จะตั้งเป็นสันเลย นะครับ เป็นสันเลย นี่นะเห็นไหมฮะ นี่ เหรียญนี้เป็นเหรียญปั๊มนะครับ ข้างกระบอกนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็มีเส้นด้านในก็ต้องคมๆแบบนี้นะครับ นะครับ อันนี้ก็จัดเป็นเหรียญหายากเหรียญหนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์เลยนะครับ นี่แล้วก็เป็นหูเชื่อมนะครับนี่หูเชื่อม น้ำผสานนะครับ เงิน นะครับ หูเชื่อมเดิมๆเลยคราวนี้เรามาดูด้านหลังนะครับเพื่อนๆ นะครับ หูเชื่อมเดิมๆนะครับข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นรูปเจดีย์นะครับ นะฮะแล้วก็หลังนี้จะมีอยู่2แบบเพื่อนๆลองเห็นนะครับลองสังเกตดูนะครับนี่นะครับเพื่อนๆเรามาดูพร้อมกันนะครับหลังก็จะมีเป็นหลังเงา นะครับก็เป็นเงาของหลวงปู่นะครับ หรือไม่มีก็จะมีอยู่2แบบนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเจดีย์นะครับ เพื่อนๆลองดู ปึ๊บนะฮะ นี่นะฮะ นี่ ตรงเจดีย์เนี่ย ตรงรอบนอกเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นเส้นสเกลนะครับเนี่ยจะเห็นเป็นลางๆเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวผมขึ้นกล้องให้ดูพร้อมกันเส้นสเกลก่อนที่จะแกะนะครับนี่ นะครับช่วงนี้นะครับ แล้วก็ช่วงด้านนี้ลงมาเนี่ย เห็นไหมฮะ จะมีเส้นอยู่ นี่จะมีเส้นนี่ไงฮะ เนี่ยเส้นสเกล ตีสเกลลงมานะครับ ตีสเกลลงมาเพราะว่าจะแกะ เป็นเส้นสเกลสำหรับแกะเจดีย์ใช่ไหมฮะอีกฝั่งหนึ่งก็มีนะครับนี่ เส้นนี้จะต้องคมๆเลยเห็นไหมฮะนี่ เห็นไหมครับต้องคมๆเลย นะครับแล้วก็ ในส่วนของเจดีย์นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับ นะก็จะมีเส้นแซมลางๆคมๆอยู่ นะครับ ต้องคมชัดเจนอย่างเงี้ยนะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งครับ ด้านข้างนะครับ ก็ตั้งนะครับ เป็นสันขอบตั้งเป็นขอบเลยเป็นตั้งขึ้นมาชัดเจนนะครับ ครับเพื่อนๆวันนี้ก็ได้นำ เหรียญของจังหวัดนครสวรรค์นะครับเหรียญที่ หายากมากๆเหรียญหนึ่งนะครับ หากเพื่อนๆมีเหรียญแบบนี้นะครับหรือว่าเป็นเหรียญของคณาจารย์นะครับ และต้องการจะให้ผมเช่าผมยินดีรับเช่านะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถส่งรูปมาให้ผมได้นะครับที่ LINE แอดนะครับ TONG86 นะครับหรือว่าเพื่อนๆอยากจะโทรเข้ามานัดพูดคุยหรือว่านัด ผมนะครับ สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0928022332 ผมโต้งอัครนัทครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ